โยมสุพัฒน์ชัยไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ลองพูดตามที่เราได้สนทนากันเนาะว่า เข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนยังไงไหม
โอ้ อันนี้พระคุณเจ้านมัสการครับ ผมเพิ่งเข้ามาครับไม่ยังไม่ได้ฟังเรื่องที่คุยกันเลยต้องขอโทษด้วยครับ
อ่า
แต่ก็
ได้
รีแคปนิดหน่อยก็พอได้อยู่
โอเค
ครับ
พยายามแล้วค่ะหลวงพ่อแต่ทำไมไม่ขึ้นไม่ได้ไม่ทราบเหมือนกัน
คุณอาจารย์เซนนี่น่าจะ
ขออนุญาต recap ครับ
เก่งอยู่ อ๋อนี่แต่คุณปีเตอร์บอกว่าพระอาจารย์ลองสาธยายอีกรอบอะไรประมาณเนี้ย สั้นๆก็ได้ครับ
สาธยายย่อๆสั้นๆก็คือ รู้ตัวเองหรือว่าเห็นตัวเองเนาะ คำว่าตัวเองก็คือความหมายในที่นี้ก็คือทั้งตัว <laughs> เห็นตัวเองทั้งตัวเหมือนกับเห็นคนอื่นทั้งตัวเนี่ย เห็นไหมเวลาเราเอาตาไปมองคนอื่นเนี่ยก็จะเห็นทั้งตัวเนาะรวมถึง สภาพแวดล้อมนอกตัวก็ยังเห็นเนาะเห็นแบบรวมๆอ่ะเห็นแบบ เบาสบายที่สุดอ่ะเห็นเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆทีนี้พอเห็นตัวเองเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้เห็นด้วยตาแล้วแต่มันเห็นด้วยการเห็น ก็จะเห็นตัวเองและตัวเองเนี่ยมันไม่ปรากฏที่มันคงทนถาวรอะไรหรอกมันแค่แวบหนึ่งแล้วมันก็จางคลายหายไป พอเห็นตัวเองครั้งหนึ่งมันก็เหมือนกับว่า พอเป็นเครื่องหมายได้ว่าอันนี้คือตัวเราตัวเองแต่ว่ามันลองสังเกตดูสิมันไม่ได้เห็นชัดเหมือนมองด้วยตาเพราะว่าตัวเองที่เป็นสิ่งถูกเห็นเนี่ยมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งขึ้นมา มันไม่ใช่ตัวเองที่แท้จริงมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ หมดไปนะก็ลองสังเกตดิเวลาเราไม่รู้ตัวเองเนี่ยมันก็ไม่มีใช่ไหมไอ้ความเป็น เรียกว่าความเป็นเราเนี่ยเวลามันนอนหลับก็ดีอะไรเนี่ยมันไม่ปรากฏว่ามีตัวไม่ปรากฏอะไรเลย แต่พอระลึกนึกขึ้นได้ขึ้นมาเอ้าความเป็นตัวเองก็ปรากฏขึ้น เพราะนั้นไอ้ตัวเองที่มันปรากฏขึ้นเพราะมันปรุงแต่งขึ้นมาจากไม่มีก็เป็นมีขึ้นมา แล้วมีแล้วมันก็เสื่อมสลายดับไปเนาะ ประมาณอย่างนี้เพราะนั้นการเห็นตัวเองเนี่ยจริงๆที่เรียกว่าเห็นเป็นรูปเป็นนามอย่างเงี้ยคือรูปนามมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เราไงมันเห็นเป็น คือมันเห็นที่มันไม่เห็นว่าเป็นคนแล้วไม่เห็นว่าเป็นเราไม่คือมันไม่เห็นว่าเป็นคนเป็นสัตว์อ่ะ อุปมานะอุปมาเพื่อให้เห็นภาพเนาะ เวลา โยมอยู่อ่ะอยู่ที่ในเปลี่ยวๆก็ได้เข้าป่าช้าก็ได้ แล้วพอแต่ก่อนมาป่าช้าใช่ไหมมันยังไม่ปรุงแต่งเลยว่ามีผีหรือเป็นรูปผีเป็นอะไร แต่พอมาเข้าใกล้ปั๊บมันก็มีเหตุปัจจัยเนาะมันก็เลยคิดนึกปรุงแต่งขึ้นมาก็เป็นรูปผีขึ้นมาเห็นไหมเป็นรูปผีคือจากไม่มีมันก็ปรุงเป็นความมี แล้วก็สุดท้ายมันก็ดับไปเห็นไหมเพราะนั้นที่มันปรุงขึ้นมาเป็นรูปผีอ่ะ มันไม่ใช่ผีจริงๆแต่มันเป็นเรื่องของความปรุงแต่งในจิตในใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนึกถึงตัวเองก็เหมือนกันมันปรุงขึ้นมาก็มีตัวมีตนแต่แท้จริงมันไม่ใช่ตัวตนหรอกเป็นแค่ ภาพลวงตาเฉยๆไม่รู้เข้าใจไหม <laughs> ละเอียดเกินหรือเปล่าไม่รู้
เข้าใจครับ คือจริงๆเราก็ มันก็ไม่มีเรานั่นแหละ เราก็ปรุงเราขึ้นมาอะไรประมาณ อันนี้ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ
เข้าใจถูกแล้วแหละมันไม่มีเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่มันก็ปรุงมาเป็นแค่
<chuckles>
เวลาใดเวลาหนึ่งเป็นแค่ขณะจิตขณะจิตเนาะแต่ทีนี้ที่ฝึกสติก็คือเนี่ยให้มีสติรู้เท่าทันจิตที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เวลาปรุงแต่งจิตมันปรุงแต่งเป็นรูปก็ได้เป็นภาพก็ได้เป็นกลิ่นเป็นเสียงปรุงเป็นได้หมดเลยแล้วแต่มันจะปรุง แล้วก็เป็นแค่ภาพมายาเหมือนพยับแดดเนี่ยหมดไปหมดไปตรงเนี้ยมันถ้าเห็นแบบนี้มันจะเข้าใจง่ายว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เรา เพราะว่ามันแมทกันพอมันเข้ากันได้พอดีไงเข้ากันได้ก็คือสิ่งที่ ภาคปริยัติเนี่ยเขาว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา แต่ถ้าเห็นแบบเนี้ยมันก็มันเข้ากันได้ว่ามันไม่ใช่เราจริงๆเป็นแค่ความปรุงแต่ง ก็ เมื่อก่อนมันหลงผิดเนาะยึดถือว่าเป็นเราจริงๆแต่เมื่อเข้าใจถูกความหลงความยึด มันก็จางคายหายไปเพราะมันเข้าใจมันเป็นปัญญาไปแล้ว
ขออนุญาตสะท้อนคิดนะครับ ผมเป็นศิษย์นอกสำนักครับ ตอนแรกนี่ก็ วุ่นวายมากนะครับ เป็นเรื่องทางโลก คราวนี้พอเข้ามาฟังได้สัก20 นาทีนะครับ ก็มีแต่ละท่านแชร์ แล้วก็พระอาจารย์ หลวงพ่ออ๊อดท่านก็เมตตาโค้ดให้ ผมก็พิจารณาตามนะครับ ผมพบว่าจิตสงบนะครับ แล้วก็ท่านก็ทักผมพอดีว่า อ้าว ฟังเข้าใจว่าอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเรียนท่านไปว่าผมพิจารณาตามที่แต่ละท่านแนะนำตะกี้นี่จากวุ่นวายทางโลกเนี่ยจิตมันสงบท่านก็บอกว่า ไอ้ความสงบเนี่ย เราก็ให้รู้ซื่อๆนะครับ บางทีมันก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตาใช่ไหมครับมันเป็นอนัตตาเนี่ย บางทีมันก็สงบบางทีมันก็วุ่นเราก็รู้ซื่อๆและต่อมาก็คุณนิชานะครับจริงๆผมเป็นลูกศิษย์คุณนิชานะครับแต่คุณนิชาคงจำไม่ได้หรอกมันนานแล้วตั้งแต่ยุคโควิดนะครับในเน็ตนี่แหละ ผมเคยคุยเรื่องผู้รู้เนี่ยผมก็กลายเป็นผู้รู้ซ้อนผู้รู้ไปแล้วก็ไม่มีทางออกนะครับจนมาฟังเมื่อสักครู่เนี่ยก็เริ่มชัดเจนว่า พระอาจารย์ท่านก็โค้ดให้ด้วยนะครับหลวงพ่ออ๊อดเนี่ยนะครับไอ้ผู้รู้นี่ก็เป็นอนัตตาด้วยนะครับผู้รู้ก็เป็นอนัตตาด้วยครับ ประมาณนี้ครับสาธุครับ
สาธุสาธุ โอเคไม่เสียหายแล้วที่ได้มีโอกาสได้มาฟังเนาะเรียกว่าเป็นการ เรียกว่าต่อยอดกันแล้วกัน ต่อยอดแล้วก็มาฟังบ่อยๆนะถ้ามีโอกาสฟังใครก็ได้แล้วก็เพื่อ เพิ่มพูนสติปัญญาเนาะจากการฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องการต่อยอดอ่ะ ทีนี้เมื่อฟังเข้าใจแล้วก็เอาปัญญาเนี้ยใช้ในชีวิตประจำวันเลยอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนกับเข้าใจแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วไง มันก็ทำให้คลายทุกข์คลายทุกข์คลายทุกข์ อ้าวคนต่อไป
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ สอบถามหน่อยครับ พระอาจารย์ครับ ถ้าเราเห็นว่าเป็นเรา แล้วเราอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าครับอาจารย์
อะไรนะถ้าเห็นว่าเป็นเรา ต่ออีกนิดนะเพิ่มเติม
แล้วเราตัวนี้เราใช้สัญญาเห็นหรือว่าอะไรเห็นครับ อาจารย์ผม
<laughs> มันเป็นเรื่องของปัญญาเนาะ เอาแบบนี้นะตอนที่ จากที่ไม่เคยได้ยินฟังธรรมะเลยไม่เคยปฏิบัติคือไม่มีความรู้เลยอ่ะนะ ก็หมายความว่ามันกับว่าเอาเป็นลึกๆกันแล้วกันแหละคือเป็นเราเลยเช่นเราเกิดมาเนาะ เราเกิดมาเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ตาย <laughs> เหมือนกับว่ามันยืนยันความเป็นเราแบบ 100% ไง แต่ทีนี้เมื่อศึกษาธรรมะมีการปฏิบัติมีการฟังศึกษาเรียนรู้สังเกต จนกระทั่งพบว่าไอ้สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันปรากฏแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะในขณะปัจจุบันเนี่ยเช่นปรากฏความรู้สึกความรู้สึกสุขทุกข์ที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็มันก็ ถ้า จากการสังเกตมันก็จะพบได้บ่อยๆว่าอ๋อสุขนี่มันเกิดได้ต่อมามันก็หายได้คือดับได้สุขทุกข์ก็เหมือนกันทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายมันเกิดได้แล้วมันก็ดับได้มันจะสังเกตเห็นแบบเนี้ย เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆซ้ำๆแล้วก็พระพุทธเจ้าให้ปัญญามาแล้วนะท่านบอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปเนี่ย มันก็เป็นแค่สังขารเกิดดับ มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เรามันเป็นอนัตตานี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะทีนี้น้อมเข้ามาใส่ตนใส่ตัวก็จะพบว่ามันเป็นจริงอย่างที่ท่านว่า ทีนี้ไอ้ความที่เคยยึดถือยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันก็ค่อยๆคลายออกตามสติปัญญา คลายออกก็คือความเข้าใจผิดเนี่ยมันคลายออกคลายออกแล้วเป็นความเข้าใจถูกที่มันเพิ่มเข้ามาใช่ไหม มันก็สะสมทุกวันทุกเวลาทุกวันทุกเวลามันก็แจ่มแจ้งมากขึ้นแจ่มแจ้งมากขึ้น สุดท้ายมันก็ลงแก่ใจคือไม่สงสัยเลยว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เรามันไม่สงสัยเพราะว่ามันเป็นปัญญาที่แก่รอบมากขึ้นมากขึ้น อันนี้นี่อย่างย่อๆเนาะ แต่ทีนี้สมมติว่า บางช่วงบางเวลาเข้าใจถูกต้อง แต่บางช่วงเวลามันหลงไงยิ่งวุ่นวายมากมันสติปัญญามันไม่ทำงานมันหลงพอหลงปั๊บมันเป็นเราอีกแล้ว แต่ถ้ามันรู้ทันเมื่อไหร่ความเป็นเราก็จะหายไป ประมาณอย่างนี้ เข้าใจไม่เข้าใจว่า
สาธุครับอาจารย์ อ๋อ เข้าใจครับ เราต้องใช้การฝึกฝนบ่อยๆฮะ มันจะได้ละตัวผู้รู้ได้ออกไปฮะ ถ้าเราทำบ่อยๆทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดนะฮะ พออัตโนมัติปุ๊บมันก็จะไม่มีตัวตนเราเขาบุคคลไปครับ มันจะเข้าอยู่ที่ปัจจุบันได้เลยครับกราบขอบคุณอาจารย์มากครับ
สาธุ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ
อืม
โยมฟังมาสักพักหนึ่งแล้วก็ นึกขึ้นได้ค่ะว่าเผื่อว่าในห้องนี้มีผู้ปฏิบัติใหม่หรือเปล่าแต่ว่าโยมนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ โยมเริ่มปฏิบัติอะค่ะไอเห็นเคยไปพบหลวงพ่อแล้วก็ หลวงพ่อบอกว่ามดอะมันไม่ใช่เราทำไมมดถึงไม่ใช่เราอันเนี้ยมันก็เห็นได้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เอ๊ะพอโยมเป็น พอพูดถึงเรื่องความคิดอะค่ะ คนส่วนมากจะคิดว่าความคิดอะเป็นเราไปหมด แต่ทีนี้ โยมได้ข้อสังเกตมาอย่างหนึ่งก็คือว่าก็เลยอยากจะแชร์อะค่ะเพราะว่า รู้สึกว่ามันใช้ได้ดี ก็คือความคิดอะค่ะ มันมีอยู่สองแบบก็คือ ความคิดที่เราตั้งใจคิด เช่นสมมุติเราทำงานเราเรียนหนังสือ1 บวก 1เป็น2อันเนี้ยเราตั้งใจคิด แต่มันจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งที่ เรากำลัง ทำงานอยู่แต่มันจะมีความคิดจรความคิดที่ผุดขึ้นมา อันเนี้ย มันจะสังเกตได้ว่าไอเนี้ยไม่ใช่เราละ เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็มา ก็คือโยมตอนนั้นที่โยมฝึกใหม่ๆอะค่ะก็จะใช้ สังเกตไอ้ความคิดจรเนี่ยค่ะว่า เออ มาแล้วอะไรเงี้ยพอมาปุ๊บเราเห็นปั๊บเราก็ ไม่ตามเราจะไม่ตามกับความคิดที่มันผุดขึ้นมาก็เหมือนกับว่า ได้สติตั้งมั่นขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะจรมาอีก เราก็จะได้สติตั้งมั่นขึ้นมา เรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะหลวงพ่อ ก็ พอดีนึกขึ้นได้ว่าประสบการณ์ตัวเองมันมีเรื่องนี้ก็เลยอยากจะแชร์เท่านี้แหละค่ะหลวงพ่อ
ก็ดี ก็ขยายเพิ่มเติมนิดหน่อยก็แล้วกันเนาะคือ โอเคความคิดตั้งใจคิดมันก็มีอยู่แล้วเนาะตั้งใจทำงานตั้งใจคิดคิดคิด แต่ทีนี้ไอ้ที่ไม่ตั้งใจอ่ะเขาเรียกว่ามันคิดเองนะมันคิดเองก็เป็นธรรมชาติแหละว่าไปแล้ว แต่ทีเนี้ย ตรงนี้จะสังเกตง่ายๆนะอย่างเช่นเราตั้งใจคิดกับงานเนี่ยตั้งใจคิดเรื่องงานแต่สิ่งที่ไม่ตั้งใจคิดเนี่ยมันเล็ดลอดเข้ามาเนาะ เล็ดลอดเข้ามาแล้วลองสังเกตดิมันจะเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นน่ะลองใช้คำนี้เลย เพราะว่าพอมันโผล่มามันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นแต่ด้วยสมาธิด้วยสติที่มันตั้งมั่นกับการทำงานเนี่ยมันไม่ไหลตามไงหมายความว่าแค่เห็นแค่รู้แล้วก็มันก็ดับให้เห็นต่อหน้าต่อตาว่า
อืม
มันลักคิดแวบหนึ่งเหมือนฟ้าแลบเนี่ยแล้วก็มันหมดไป แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้ามันยังตั้งมั่นกับการทำงานอยู่มันก็จะมาแวบนิดเดียวก็ดับไปอันเนี้ยไม่หลงไปกับความคิด แต่ถ้าการทำงานสมมติว่ามันทำมานานแล้วมันล้ามันอะไรมันไม่ตั้งมั่นเนาะ พอมันคิดจะลุกจะหนีงานมันก็ไปตามความคิดเลยอันนี้เขาเรียกว่ามันไหลไปตามความคิดนะ แต่ยังไงก็ตามนะความคิดเนี่ยถ้าเห็นจังๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรา เพราะมันเป็นสิ่งที่จรมาและเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกเห็น แล้วมันจะเข้าใจง่ายเลยว่าไอเนี้ยยังไงก็ไม่ใช่เรา พอจับทางได้แล้วต่อไปมันก็จะง่ายแล้วสิ่งใดก็ตามที่ปรากฏขึ้นมาให้รับรู้ มันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นมันก็จะละความเห็นผิดได้ไม่ยากแล้ว มันจะละความเห็นผิดคือเห็นว่ามันไม่เป็นเราไม่ใช่เราเนี่ยก็ทำให้หลุดพ้นมาจากสิ่งนั้นไป ง่ายๆเลยถ้าจับทางได้ แล้วก็เรื่องมด <laughs> เรื่องมดหลวงพ่อก็ชอบยกตัวอย่างประเภทนอกตัวไง สิ่งที่อยู่นอกตัวมันเข้าใจง่ายว่ามันไม่ใช่เราหลวงพ่อก็เคยถามว่าทำไมเข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่เราอ่ะ หลายคนก็ตอบไม่ได้ หลวงพ่อก็ไม่อยากให้เขาคิดเยอะ ก็บอกว่ามันเป็นสิ่งถูกรู้ถูกเห็นไง เห็นไหมสิ่งที่อยู่นอกกายนอกตัวทั้งหมด เป็นสิ่งถูกเห็นทั้งหมดถูกเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วมันก็เลยเข้าใจได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เรา แต่ไอ้ตัวเองเนี่ยไอ้ตัวร่างกายจิตใจเนี่ยมันไม่เคยฝึกมาให้เห็นไง ก็เลยเข้าไปเป็นแต่ถ้าเห็นตัวเองบ่อยๆก็เหมือนกับเห็นมดเห็นหมาเห็นแมวเห็นอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะ เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่เราอย่างเงี้ย มันก็เป็นจะเรียกว่าเป็นอุบายในการให้ธรรมะก็ได้มั้ง เพราะอุบายที่บางทีที่เรา มีประสบการณ์เราเอามาใช้เห็นว่ามันใช้ได้จริงนะถึงแม้ว่าไม่ตรงกับคัมภีร์ แต่ว่ามันก็เป็นอุบายที่เป็นความจริงที่มันใช้ได้จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
ว่าจะสอบถามว่า รู้ซื่อๆนี่คืออะไรปฏิบัติยังไงครับ
นะ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวก่อนตอบนะหลวงพ่อจะยกตัวอย่างก่อนเพราะว่าถ้าไม่ยกตัวอย่างถ้าไม่เข้าใจมันก็จะ ได้แค่เหมือนกับว่าคิดตามแล้วก็เข้าใจตามที่คิด แต่ถ้ายกตัวอย่างที่เคยมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนาะแบบนี้เลย เคยถูกไฟดูดไหม
เคยครับนานแล้วครับ
ไฟดูด พอถูกไฟดูดนะหลวงพ่อจะอธิบายให้ฟังก็คือ มันจะมีพฤติกรรมทางกายเนาะพฤติกรรมทางกายก็คือมันดึงออกอะเนาะใช่ไหมมันกระชากออกมันดึงออก ไอ้ตรงที่ดึงออกกระชากออกลองสังเกตไหมมันมีการรับรู้ได้ นึกออกไหม
ครับใช่ครับ
รับรู้ได้ไอ้ตรงรับรู้ตรงนั้นแหละมันไม่มีการจงใจเจตนาหรือพยายามจะรู้แต่มันรู้เลยมันรู้เลย แล้วก็ในขณะจิตที่เป็นอย่างนั้นน่ะในขณะจิตเป็นปัจจุบันตอนนั้นน่ะมันมีแต่ซื่อๆก็หมายความว่าไอ้ร่างกายไอ้มือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกไฟดูดแล้วมันมีการกระตุกมีการกระชากมีการเคลื่อนไหวนะมีการไหวอ่ะ ไอเนี้ยก็ไม่ได้เจตนาไม่ได้จงใจแต่มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มีอยู่ ไอเนี้ยก็เรียกว่ามันเป็นอย่างซื่อๆแล้วไอ้ตัวรู้ <laughs> ไอ้ตัวรู้มันก็รู้อย่างซื่อๆเหมือนกันเพราะไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนาไม่ได้พยายามมันรู้เองนะ แล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเข้าใจได้ว่าอ๋อการรู้ซื่อๆคือ ไม่ได้เจตนาไม่ได้จงใจมันรู้ของมันเอง เก็ตไหมทีนี้ หรือยังไม่เชื่อ
ครับครับสาธุครับ
<laughs>
เอ๊ะคราวนี้เดี๋ยวนะครับผมสงสัยอยู่ว่าตะกี้นี่พอผมฟัง พระอาจารย์เทศน์นี่ผมสงบแล้วพระอาจารย์ก็โค้ดต่อว่า เออมันก็มีสงบบ้างไม่สงบบ้างก็รู้ก็แสดงว่า ในชีวิตจริงนี่เพราะว่า อะไรดีอะ ขันธ์หรือว่าหรือจิตเนี่ยมันเป็นอนัตตาเราก็แค่ชำเลืองดูมันใช่ไหมครับไม่ต้องเพ่งใช่ไหมครับรู้ซื่อๆก็รู้ไปว่าบางทีมันก็สงบ บางทีมันก็ไม่สงบใช่ไหมครับสาธุครับ
ใช่ ก็คือบางทีนะบางทีเนี่ยมันไม่มีการชำเลืองเลยอย่างที่โยม เล่าตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ชำเลืองหรอกแต่เหมือนกับว่ามันรู้แล้วก็ออกมาบอกหลวงพ่อไงว่ามันสงบ หลวงพ่อก็บอกว่าที่มันสงบก็เพราะมีเหตุปัจจัยเนี่ยจากการได้ฟังได้พวกเราได้คุยธรรมะแล้วก็ จิตเนี่ยมันสนใจที่จะแอบฟังเนาะมันชำเลืองฟังอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นเรื่องของจิตหมดเลยโดยไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนาไม่ได้บังคับทั้งหมด แล้วก็ผลออกมาก็คือโอ้มันสงบหลวงพ่อก็ชี้ต่อว่า ความสงบมันก็เป็นแค่อาการของจิตเนาะเป็นแค่อาการที่เกิดขึ้นแต่มันไม่ใช่จิตแต่จิตเนี่ยคือตัวรู้ไปรู้ว่ามันสงบนึกออกไหม พอรู้ความสงบเสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยซื่อๆหมดแล้วไอ้ความสงบก็เกิดขึ้นอย่างซื่อๆเพราะไม่ได้ทำ ไอ้การรู้ของจิตที่มันไปรู้ว่าสงบก็ไม่ได้เจตนาไม่ได้จงใจคือมันรู้ของมันเองเนี่ยอย่างเนี้ยเรียกว่าซื่อๆเห็นไหมซื่อๆนี่คือมันไม่ออกแรงเลยมันไม่ต้องทำอะไรมันมีอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจมันเองเมื่อก่อน พอไม่เข้าใจเสร็จเราก็พยายามพอได้ยิน ครูบาอาจารย์ท่านสอนก็บอกให้รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆ เอาตัวเองไปแทรกแซงเป็นผู้ทำรู้ซื่อๆผิดใหญ่เลยทีเนี้ยผิดใหญ่ผิดโตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตถ้ามันซื่อๆจริงๆยังไงตรงที่ไม่เจตนาจงใจเนี่ยตรงนั้นจะเข้าใจเลยว่าซื่อๆคือเป็นเช่นนั้น ได้ไหมฟังทันไหมเนี่ย
ครับครับสาธุครับตะกี้เห็นนกอยู่พอดีโอ้เพราะแต่ก่อนผมเป็นลักษณะไปตั้งใจทำมากเลย ไปพยายามรู้แล้วก็ซื่อๆรู้ซื่อๆแต่พอพระอาจารย์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเออสงบมันก็สงบของมันทางเหตุปัจจัยบางทีมันก็ฟุ้งเอ้ยจริงด้วยเราแค่รู้ซื่อๆ แต่อันนี้เราไปทำครับผมก็ไปทำอย่างหนักเลยเพื่อให้มันรู้ซื่อๆครับสาธุครับกราบขอบพระคุณครับสาธุครับ
การรู้ซื่อๆนี่มันเรียนรู้จากประสบการณ์เนาะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ปฏิบัติธรรมเอาตัวเราเนี่ย เอาตัวเราไปทำเอาตัวเราไปปฏิบัติเช่นเอาตัวเราไปเดินนะ แล้วก็เอาตัวเราไปรู้เอาตัวเราไปเดินเอาตัวเราไปรู้แล้วมันก็เหนื่อยเครียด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  แต่มันยังไม่รู้ความจริงไงว่าถ้าไม่เอาตัวเราไปทำแล้วมันรู้ได้เนี่ยมันเป็นแบบไหน มันยังไม่เกิดปัญญา แต่ทีนี้พอมีประสบการณ์ก็คือ อย่างหลวงพ่อเนี่ยเดินเดินไปมันก็ลื่นล้มใช่ไหม ลื่นล้มตกจากเขาฝนตกลื่นแบบถลาย <laughs> ไหลลื่นมาเลยเนาะ พอไหลลื่นมาเลยปั๊บ มันเกิดการรู้สึกตัวไงคือก่อนที่จะลื่นเนี่ยคล้ายๆว่า คล้ายๆว่ามันคิดอะไรไม่รู้คิดเพลินๆอ่ะเรียกว่าเหม่อใจลอยอ่ะเดินไปใจลอยไปแต่มันไม่รู้ แต่พอมันลื่นล้มพับพอร่างกายมันเคลื่อนอ่ะมันเคลื่อนกายเคลื่อน ใจก็รู้ก็คือกายเคลื่อนไหวใจรู้ กายเคลื่อนไหวคือมันเคลื่อนโดยไม่มีผู้จงใจไม่มีผู้กระทำไม่มีผู้พยายามไม่มีผู้เจตนามันไร้ผู้เนาะไร้ผู้กระทำ ตรงนั้นนะคือมันเข้าใจไง แล้วก็ไอความคิดระหว่างที่มันลื่นนะมันก็มีนะมีอุมีอิมีอะในใจขึ้นมาหรือออกจะออกเสียงทางปากก็ได้ ไอ้นี้ก็ไม่ได้จงใจไม่ได้เจตนาแต่มันเป็นเองแต่มันก็รู้ได้ว่ามีพฤติกรรมมีอาการแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็พอมันเสร็จแล้วเอ้ามันรู้เลยว่าหมดแล้ว ไอการร่างกายที่เคลื่อนก็หยุดแล้ว ไอความคิดอุอีอะอะก็หมดแล้วไอใจลอยก่อนหน้านั้นก็ดับหมดแล้ว แล้วก็อะไรก็หมดแล้วนี่มันไปเห็นถึงขนาดนั้นไง มันก็เลยเข้าใจ มันเหมือนกับว่า มันไปโยงไปเปรียบเทียบกับการที่เราฝึกไง เฮ้ยไอตอนที่เราฝึกนี่ทำไมมันเหนื่อยก็เพราะว่า มันเอาตัวเราไปฝึกเอาตัวเราไปทำเอาตัวเราไปพยายามทุกอย่างมันก็เหนื่อย แต่ถ้ามันเป็นเองอ่ะ มันไม่มีน้ำหนักเลยมันเบาหวิวแล้วก็ มันรู้ได้ถึง สภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้นในแค่ขณะจิตเดียวอ่ะ มันรู้ได้ตั้งหลายอย่างว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ถัดมามันก็รู้ว่าไอ้อย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันจบไปแล้วมันหมดไปแล้ว มันถึงเขาเรียกว่าเกิดเร็วดับเร็วอะประมาณอย่างเงี้ย พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมาโยงกับที่เขาบอกว่ารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆ เมื่อก่อนเราฟังไม่เข้าใจแต่พอมาเทียบกับตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจมันรู้เลยว่า ไอ้แบบนี้แหละไอ้แบบไม่ตั้งใจแล้วมันรู้นั่นแหละนั่นน่ะไอ้นี้คือซื่อๆ เพราะมันไม่มีผู้ไง <laughs> มันไม่มีผู้กระทำ ไม่มีเราในสิ่งนั้นไม่มีเราเป็นไม่มีเรา ในกายไม่มีเราในสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่มีเรา เป็นผู้เคลื่อนไหวไม่มีเราเป็นผู้รู้ไม่มีเราคือมันไม่มีเราไงมันไม่มีเราในขณะจิตอย่างนั้นไม่มีเลย มีแต่ปรากฏการณ์แล้วหมดไปอย่างรวดเร็ว นึกเห็นภาพได้ไหมที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง
สาธุครับผมก็เป็นศิษย์ท่านอาจารย์จอมพงศ์นะครับยุคโควิดครับ
เออเอา
ครับสวัสดีอาจารย์จอมพงศ์ครับสาธุครับ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณจอม นานแล้วไม่ได้เจอมาแบ่งปันประสบการณ์หน่อย
เอาทำไปเข้ามาคุณจอมเข้ามาแล้วเหรออยู่ไหนเนี่ยอ๋อมาแล้ว เชิญเชิญเชิญ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะคุณจอมพงษ์ สะดวกไหมคะ
สวัสดีครับ ผมเริ่มใช้ไม่เป็นแล้วครับเขาครับเปิดไมค์ไม่เป็นแล้ว ครับ แต่ว่าต้องอนุโมทนาทุกท่านที่ว่าจัดกิจกรรมสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์กับผู้ฟังอย่างสูงสุดนะครับ ก็มีรอยยิ้มขึ้นมาว่า ยังเมตตาในการที่จะให้โอกาสได้มาพูดคุยนะครับ ซึ่งคุณอำนวยหรือคุณตีซึ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ครับก็ ผมก็ได้มีโอกาสก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ที่อยู่แถวประดังผมอยู่นี่อำเภอนาทวีก็คนละอำเภอกันแต่ว่า ทุกวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับคุณตีนะครับคนเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็ ทำให้เป็นประโยชน์กับคุณตีอย่างมากโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่ว่าเขาเคยรู้มาแบบ รู้เดิมๆอะครับตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ว่าเป็นประโยชน์กับชีวิตเขามากขึ้นครับต้องกราบอนุโมทนาที่หลวงพ่อได้จัดคลับเฮาส์ต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ผู้ฟังได้ประโยชน์สูงสุดครับ ขอบพระคุณครับ
ไม่เจอกันนานโยมจอมพงษ์เนาะแต่ก็ยังไม่ทิ้งธรรม
ครับหลวงพ่อครับเพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเกื้อกูลให้ผมได้เห็นความจริงก็คือว่า แต่ก่อนเรา พยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อตัวเราจะได้ประโยชน์แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ถูกรู้แล้วก็สิ่งใดคือสิ่งที่รู้แล้วก็เรียนรู้กันมาจนว่าคลับเฮาส์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วช็อตหนึ่งครับแล้ววันนี้ก็หลวงพ่อก็ยังดำเนินต่อเนื่องในความเมตตาตรงนี้ครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ